แวะข้างทางมาเบิ่งดอกไอ้บลูเบอร์รี่ป่าจ้ะ พาหมามาย่างนี่นะ ปีนี้มันหลายบ่ ปีนี้มันหนาวเหิง มีทันฮ้อนดีอยู่ แต่บลูเบอร์รี่ก็ออกดอกดีอยู่ แต่ฝนก็มาดี นี่ติดลูกแล้ว เขียวๆ นี่ แรกๆ เป็นสีเขียว ดอกมันก็เป็นสีแดงๆ ชมพู พอมันสุกก็เป็นสีน้ำเงิน สีดำๆ เนี่ย เขียวๆ น้อยๆ นี่ติดลูกแล้ว อ๋อ ดกอยู่ ดกอยู่ ปีนี้ก็ถือว่าดก คันมันมีแล้งเซ่อเด้อ คันมันแล้งแล้วดอกมันละโลง มันละโลงหล่น โลงหล่น มันละมีจับลูก ไม่มีติดลูก เนี่ย อันสีชมพูแดงๆ นี่คือดอกมัน อันสีเขียวๆ จุดๆๆ นี่คือลูกน้อยมันที่มันติดลูกแล้ว ถือว่าดกอยู่ปีนี้นะ ฝนก็ดี มีเวลาเก็บบ่ปีนี้ เก็บขายเป็นเงินเป็นทองได้ หมากบลูเบอร์รี่นี่ ผ่านมาแวะมาเบิ่งก่อน พาน้องหมาย่างดิ้นจ้ะ เห็นป่าละเมาะข้างทางก็เลยแวะซะหน่อยหนึ่ง แวะเบิ่งดอกบลูเบอร์รี่ป่า